ถือ ถือไว้พ่อจะมัดผม
ดูดิ
ถือไว้เอ้ยหันหน้าหันหน้ากล้องหาพ่อดิ
ทาเลย
ลองปัดแก้มเฉย
โอ้มันแดงเหมือนตูดลิงเลยอ่ะ
ให้มันตรงๆหน้าหน่อย
ไอ้นานดูดิหน้าลูกมันเหมือนตูดลิงเลยนะดูดิหน้ามันแดงแบบ
ๆเดี๋ยวเขาเรียก
โอ้ยกูละเกียดผมมึงจริงเลยต้น
ว่าตัวจะเลี้ยงรังนกไว้บนหัว
ร้านไหนเนี่ย
ข้าง
ร้านปักซอย ดูไอ้ไอ้พัดมันเมาเบียร์ดูดิดูหน้ามันดิ
แต่งหน้าทำไมเนี่ยมึงแต่งหน้าทำไม ใช่เราไม่รีบมาได้
ไปเรียกปู่มาแล้วพี่ตัง
นี่วันเกิดใคร
ก็ละลาย
ไปเรียกคุณปู่มาเลยเรียกคุณปู่กับคุณย่ามาแล้ว
พ่อมาค่ะพี่
พี่จอน
วันนี้วันที่ 16 พฤษภานะครับผมจริงๆแล้วเป็นวันเกิดของนายแบงค์นะครับผม แต่ว่าเมื่อวันที่ 15 เป็นวันเกิดของนายต้น แต่ว่าปรากฏว่าวันเกิดนายต้นไม่ค่อยมีตังค์นะครับผมเป็นประจำทุกปีของเดือนพฤษภาคมวันที่ 15 16 จะเป็นวันที่ไม่ค่อยมีตังค์ปกติในวันเกิดนะครับส่วนมากจะเป็นแบบนี้หมดนะครับผมก็เค้กอันนี้นะครับผมก็คือจะ
รวบยอด
รวบยอดนะก็คือ 15 16 จะเป็นทุกปีครับคือจะกินพร้อมกันนะครับ แต่ว่าจะมาล้างท้ายก็คือวันที่ 16 เป็นประจำนะครับผมซื้อทีเดียวนะครับโอ้ยเฮียโบส
มาเลยยาก
นะก็เลยลงชื่อก็คือต้นกับแบงค์นะครับผม 15 ผม 15 พฤษภานะครับผมไอ้นี่นะครับ 16 พฤษภานะครับผม
สิบหก
ใครอ่ะใคร
ดาวสั้นนะครับ ก็แบงค์นะครับก็เค้กก้อนเดียวนะครับหนึ่งเดือนใช้เต็ม
ช่าง ช่างแบงค์ช่างแบงค์
นะครับวันเดี๋ยวเรามาดูเค้กกันก่อนดีกว่า
รู้สึกว่านี่จะเป็นอันที่เป่าแล้วไม่ดับใช่ไหม
มึงจะได้ลมออกเยอะๆไงแบงค์ มึงจะได้ไม่ต้องเป็นอึ่งไง
สิบห้าพฤษภาช่างแบงค์สิบหกพฤษภาพ่อเขาเรียกว่าพ่อกับแม่ทำเป็นนะครับผมเขาเรียงลำดับวันได้พอดีเป๊ะนะครับผม
ปล่อยแม่น
ส่วนอีกคนนึงนะครับสิบสี่
เขาเรียกว่าปล่อยแม่น
สี่
สิบสี่กันยานะแต่ว่าเดือนมันข้ามไปที่เดือน
ไม่งั้นเรียงเลย
กันยายนถ้าไม่งั้นสิบสี่สิบห้าสิบหกจัดทีเดียวเลยนะครับผมจนพร้อมกัน
พ่อพ่อกาผิด บอกพ่อกาผิดไปนิดนึง
อ๋อพอดีพ่อกับแม่เขากาผิดไปนะครับคาดเดือนนะมันก็เลยกระโดดไปเดือนกันยาเลยซึ่งจริงๆแล้วมันต้องเป็นพฤษภาไม่งั้นละแจ๋ว
ปั๊มผิดเป็น
รวบยอดสามคนเลย
ไอ้โป้
อ่าเห็นไหมต้องโทษพ่อกับแม่เพราะว่าเขารวบยอดผิดนะครับผมมาเบรกไว้แค่สองคนนะครับสิบห้ากับสิบหกสิบสี่ไม่มี อ้าวใครจะคนเป่าให้เอ้ยใครจะคนร้องเพลง
อ่ะ
Happy Birth ก่อน
ก่อน
Happy Birth
อันนั้น
Happy Birth
ก่อน
ก่อนไอ้เบิร์ดก่อน
ก่อน
อ่ะหนึ่งสองสาม
ปีโป้ พ่อแบงค์จะ happy birth แล้ว
อ้าว
อ่ะ
เฮ้ย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เฮ้เฮ้ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ใครช่วยพ่อเป่า
หนึ่ง
สองเอาเป่าเร็ว
สี่
เป่าให้ดับ เร็ว อีก อีก
มา
อีก
มาตัง มา
มาตัง
มาตังไม่ต้องแล้วลูก
โป้แรงๆหน่อย
มาตังน้ำลายมามากเลย
หนึ่งสองยัง เร็ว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 โป้แรงๆอีกอื้อหือไอ้โบ๊ท
เต็มแล้วเค้กตอนนี้
พอแล้วพอแล้ว
เค้กก้อนนี้เต็มไปด้วยน้ำลาย
เออแล้วเป็นน้ำลาย
มึงเอาน้ำมาราด
หมดแล้ว
ดึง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 
ระวังร้อนลูกระวังร้อนลูก
โอ้ยหิวหิวหิว
อุ้ยไอ้แบงค์ผม
ดึงออกดึงออก
ลมออก
อันนี้ไปไหนแล้วไอ้นันนนนนคนจัดเค้กมาให้นะวันนี้ครับ แอบไปจัดเค้กทั้งๆที่บอกว่าไม่ต้องแล้วนะครับ
งั้นปีหน้าไปตัดมันจบ
งั้นแล้วเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันนะครับผม
แล้วก็ปักกระทงไว้เลย
กระทงต้นกล้วยนะ
เออ
พระพระ
เชียร์ยังไง
เดี๋ยวกันนะ เชี่ยมึงเนี่ย
โอ้
ครับ
ไปที่ไหนก่อน
ข้างนอกเหรอ
Happy birthday
เฮ้ย ให้เจ้าของวันเกิดก่อนดิ
หลังยอก
กาเปียได้จัน
อืม
อีนางแมงแกบใช่ไหม
จัน
ไม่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 
ไอ้ต้นบอกมันหลังยอกทางไงวะ
แมงแกบ
นี่หนูกินเงิน
เนี่ยอันนี้พ่อกินโอริโอ
ของใคร
เปล่า
หนูกินนี่
เดี๋ยวหาย
วันนี้วันนี้วันเกิดไอ้แบงค์ไอ้นั่น
ฮะ
ปลูกโบ
ผูกเบอร์และเต้น
เฮ้ย
โอ้ไม่ขึ้น
อืม
นี่ ยายกิน
งั้นตักเดี๋ยวให้แม่จันตักให้
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวกินก่อนมันมันกินได้ไหม
ช็อกโกแลต
ต้นซูมหน้าไอ้พันเนี่ยมันเมาเบียร์
เดี๋ยวนี้มันใช้วิธีการยิงสี
ไม่ใช่
อืมอร่อย
รู้เลยหน้ามันเมาเบียร์หน้ามันแดง
โอ้โห แม่งคนละไซส์กันเลย
เขาถ่ายวีโอลูกไม่ได้ถ่ายรูป
ความสูงหรือนม
นม
อืมโห
นม
ไม่แบ่งแม่เขามั่งเลยนะลูกเหรอ
แม่ให้มาเยอะ
บอกเป็นหยัง เดี๋ยวนี้เขาชอบแบบนี้แหละบอก
อีโบนมึงก็เป่าจิเป่งนะเหม็น
อ
เอาอ้วน
ืม
นั่งกับน้อง
เดี๋ยวแม่แบ่งแม่แบ่ง
เดี๋ยวกูแม่แบ่งให้
หนึ่ง สอง
โอ้โหช็อกโกแลตนี่ปีโป้เนี่ย
อือหืออือหือ
สาม
สู้ตาย
กินเอา กินเอาตาย
สี่อ้วนกินไปยัง
อ้วนกินไปหลายอันแล้วนะอ้วน
เอานี่นี่หลักฐาน
อ่าอ่าอ่า
ห้า นี่นี่ใส่นี่คิง
แม่แค่เทียงไอ้แค่เทียงแค่นี้ดูดูควันเต็มเลย
เพื่อแกเด็ก
ปรุงหน่อย
ไอ้นั่น
ไปใส่น้ำแข็งก่อน
ถ่ายรูปพร้อมวิดีโอ
โอ้ย
ไอ้นั่น
บุกโบด้วยไหม
โอ้ย
ไอ้แบงค์เดี๋ยวจะปัก
อืมอืมอืมอะไรอ่ะ
มึงเห็นไหมลูกมันมองไอ้
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เป็น
ไอ้วันแม่งก็ยิ้มอย่างเดียว
ไอ้พันแม่งก็ยิ้มแล้วมอง
อะไรอ่ะ
พลาสติกอยู่ในช็อกโกแลต
เอาอีกแหละแกนปากเขาไง
อืมกูก็ว่าทำไมกูกลืนไม่ลงสักทีอ่ะ
ระวังเด็กๆหน้าอะไรบ้าง
อะไรเนี่ยต้นหรือพี่อะไม่โทรหาย
บ่มีเปล่าพลาสติกอะไรเปล่าอ่ะ
กลืนหมดแล้ว
เออ
Happy birthday
อื้อหือโอ้โห
น้ำลายไหล
ไอ้จัน
แม่งโคตรโสเลย
วันนั้นหยดแมะลงมาโอ้โห
อันนี้มีดตัดเค้กนะคะ
เขาให้มามีดตัดเค้กก็มี
ตัดเค้กไม่เข้า นี่สั่ง
โอ้โหซีมึงเต็มกล้องเลยนะ ดูเด่ดูเนี่ยนมมึงเนี่ย
ดูดิ
มันอ้วน
ลอรี่
ตีไหนเปิดพุงนี่
พี่ตังไปเอาช้อนมาให้คุณย่าหนึ่งอันค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ลง TikTok ไม่กลัว อย่าเปิดหัวนมอย่างเดียว เอาพ่อกิน
เออกินช้อนอ่ะ
น้ำบัดนาว
กินไงอ่ะอ่ะอ่ะกระพั่มเลยอันน่ะอ่ะเออ
ก็ดีนะพ่อ เป็นธรรมชาติดี
น้องก็ ก็เอาไปใส่ถังขยะลูก
นั่งที่บ้านช้อนไม่มี กูไม่รู้จะทำไง
เอาไปใส่ถังขยะ
บ้านจน
วันนี้ก่อนวัน
บ้านมันจน
ไปก่อน
นี้ก่อน
ไปช้อนมา
วันนี้ก่อน
ไปก่อน
ต้น
ก่อนวันเกิดพ่อแบงค์นะ
อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง
ก็ชิม
บับอันแหละอันแหละอีเสีย
มาพ่อเดี๋ยวไอ้แบะไอ้จ่ามันใส่
มึงรู้มันจะ
แม่มาขอ
หน้า
ตวัดใส่หน้า
แม่มาขอ
เอาไปทิ้งก่อน
โอเค ไปไล่จะกินเค้กไหนนะเอาเค้กเค้กเอาใส่ปาก
เฮ้ย
อ่าเดี๋ยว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 
เฮีย ไปกอดพระไปกอดพ่อแบงค์
เดี๋ยวต้องอาบดับไป
บ๊ายบาย
อ่ะ
ไปกอดพ่อแบงค์
ที่รักมา
ดีไม่แบบแจกช้อนแล้วตักกันคนละคำอ่ะต้น
เมียจะป้อน
เลอะดิ
น่าจะแบบแจกช้อนแล้วตักไม่ต้องแบ่ง
ไม่เอาไม่เอามันเลอะลูก
เอาตักให้ตีนี่ตีมันนั่นหลายเที่ยวละ
อ้าว
ไม่กินอ่ะ
พัน
ตีอ่ะ
อุ้ยพันมันจะลดน้ำหนัก
ไม่เอาน้ำหนักเรา
ไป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 
ถือเลย
กินช้อนไปด้วย
ช่างน้ำหนัก.